สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ อัปเดตนะคะ ล่าสุดนะคะ กรอกข้าวเจ้านะคะ 15 นะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง ย่าภาก็มาช่วยนะคะ อีกแรงหนึ่งนะคะ มาช่วยกรอก ได้กระสอบหนึ่งป้าอรก็เลยให้ย่าภานะคะ มัดนะคะ มัดกระสอบ โอ้ย เกิบก็บ่ถอดแม่ใหญ่อันนี้ <laughs> เกิบก็ถอดนะแม่ โอ้ย ใส่เกิบให้เขาก็ได้ ย่านมันปักตีนว่าซั่น บาดเพิ่นสิเว้าแม่ใหญ่อันนี้ โอ้ ฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ 4 โมงแลงแล้วเด้อค่ะเด้อ ที่ป้าอรกรอกเมื่อคืนนี่ป้าอรก็เอาไปเก็บเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวป้าอรสิทำคลิปให้เอฟซีเห็นค่ะ หลังจากที่ป้าอรเก็บข้าวเรียบร้อยทุกกระสอบเด้อค่ะเด้อ ก็อย่าลืมค่ะพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาเบิ่ง เข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้ป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยเด้อ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ข้าวปีนี้ก็ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ เพราะว่าข้าวเป็นโรคนะคะพ่อแม่พี่น้อง สารพัดโรคพ่อแม่พี่น้องป้องปาย โรคขี้แมงวัน ขี้แมงวันเม็ดข้าวดำๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง เขาฮ้องขี้แมงวัน แล้วก็ตายพายพ่อแม่พี่น้อง ยืนตายพายขาวออกลอกคือคนผมหงอกนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งย่าภาพุ้น โอ้ย อันคู่ถังก็มีอยู่กัน เอาถ้วยบัดนี้ ตักยามใดสิเต็มจักเทื่อ พี่ หม่องลูกต้อมหลายๆ พี่ <laughs> หน้าเป็นสีพวงตองเลย เอา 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 เซาเมื่อยซะก่อนก็ได้ เดี๋ยวสิอันกรอกเองดอก พู้นน่ะ โอ้ เออ กรอกแล้วซะก่อน เดี๋ยวสิขนขึ้นไปประมาณสองรอบก็เบิดแล้ว รอบละเจ็ดกระสอบ รถก็ดังแอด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 เลย ซาเล้งว่าดังแอดอาดแอดอาดแอดอาดเลยพ่อแม่พี่น้อง อัดไปทีละเจ็ดกระสอบ รอบแรกหกกระสอบ รอบสองเจ็ด เสียงดังออดแอดออดแอดออดแอด ซาเล้งนะคะ มากระสอบมา มัดให้ยาย ย่านมันเหีย มัดเลยย่านมันเหีย มันสิเอ็นเหีย <laughs> ยายมามัดย่านล่นย่านมันล่ม นี่ละพอดีแหละ เอา ได้อีกกี่ดอก ดอกนึง โอ้ร้อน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  เสร็จแล้วนะคะ ปีนี้นะคะ ข้าวเจ้า ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ ปีนี้ก็ผ่านไปด้วยดี ข้าวเจ้านาห้วยลึกนะคะ โอ้ ปอนก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็เหลืออยู่ในตะข่ายสีฟ้านะก็เหลืออยู่ ได้หรอกกระสอบหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง รวมกับตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะ ก็จะอัปเดตให้เห็นนะคะ วันนี้กรอกได้กี่กระสอบ1 2 3 4 4กระสอบแล้ว ตรงนั้นกี่กระสอบย่าพา6กระสอบ1 2 3 4 8กับ6นะคะ บวกเอาเองนะคะพ่อแม่พี่น้องเป็นเท่าไหร่นะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็ทั้งหมดนะคะ14 15นะคะ กระสอบเนี่ยนะคะ เก็บตกนะคะ ก็รวมเสร็จสับแล้วนะคะ ไปล็อตแรกก็25กระสอบ ก็บวกอีก15กระสอบเป็นเท่าไหร่นะคะ ก็40กระสอบพอดีนะคะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าป้าออนบวกลบคูณหารไม่ผิดนะคะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ป้าออนก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ดูย่าพาหน้าเป็นสีชมพูอ่องตองเลย <laughs>
14จักสอบแล้ว
เดี๋ยวเจอกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง